นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงเช้าก่อนที่จะเข้าไป ในห้องทำงานนะคะ นั่นก็คือการ ทานคอลลาเจน ถ้าเมื่อเช้าใครเห็นโพสต์ไปแล้ว นั่นมันก็คือในช่วงเช้าๆแล้ว ซึ่งตอนนี้กี่โมงเข้าไปแล้ว ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่นะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็บางทีก็อยู่ในห้องทำงานแล้ว แล้วก็เริ่มตอบแชททำงานนู่นนี่นั่นอะไรทำได้ก็ทำนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เร่งรีบอะไรมาก ก็จะมานั่งพิลีพิไรกินเจลลี่อย่างเงี้ยตอนเช้าๆ ท้องว่างๆนะคะ จะบอกว่าผิวหน้าแบบนี้ตอนนี้ ลงบำรุงแล้วก็แค่กันแดดไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้รองพื้น อันนี้เป็นแบบหน้าที่สดๆจริงๆนะ คือเป็นหน้าแบบธรรมชาติ ถ้าวันไหนที่เราออกกำลังกายตอนเช้าอะ หน้าตามันก็จะแบบสดใสเปล่งปลั่งดีนะคะ มันจะแตกต่างจากวันที่เรานอนดึกแล้วก็ตื่นสาย หรือนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าหน่อย มันจะไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ถ้าวันไหนมันเฟรชๆอะมันจะรู้สึกแบบหน้าเรามันจะอิ่มฟูแล้วก็มีความสดชื่นสดใสนะคะ เออ ซึ่งพี่หยีแบบชอบมาก